โอเค เมื่อกี้คือเต้นโอเคแล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะมี run through อีกรอบนึงนะ เดี๋ยวพี่จะบอกอีกทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อกี้ก็มันมีนิดหน่อยที่แบบว่ามีพลาดเนาะแบบ โดดไม่พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง
เรียบร้อยดีนะเบส
เรียบร้อยดีครับพี่เพิ่งคุยคิวกับแฟนต้าเสร็จเลยครับ
เราต้องแก้เนาะกินข้าวกันยัง
อือฮึโอเคเรียบร้อยเนาะคิวไม่มีปัญหานะ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันสักหน่อย
โอเค
โอเคประมาณนั้น
ลีโด ตรงบล็อกนักเต้นเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อยดีเรียบร้อยดี
เปลี่ยนแค่วันที่เนาะ
ใช่ใช่
วันที่กับเวลา
ใช่มันต้องเปลี่ยนวันที่15กับ16 เนาะ
อือฮึแล้วก็ส่วน blocking ก็ตามนี้เนาะ
ใช่ใช่ตามนี้เลยโอเคเฮ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อือฮึโอเค
เออพี่ๆคะ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
และสิว่าไง
ทำไมพี่ๆถึงอยากทำสโมกันนะคะ
เพราะพวกพี่อยากสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อนักศึกษาไง
เพื่อน้องด้วย
เพราะว่ากิจกรรมจากนักศึกษาสู่นักศึกษาไงครับ
แล้ว พี่มีนโยบายอะไรกันบ้างเหรอคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่พาไปดูดีกว่า
ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดทำกิจกรรม
อืมดีมากเลยนะคะเนี่ยดูเข้ากับยุคสมัยเลย
ดีใช่ไหมล่ะ งั้นไปข้อต่อไปดีกว่า บริหารทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ
คืออะไรบ้างล่ะคะ
ก็ยกตัวอย่างเช่น การเพิ่มล้อรถราง การใช้สถานที่ในมหาวิทยาลัยจัดกิจกรรมเพื่อนักศึกษางั้นเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า สร้างความร่วมมือในการจัดกิจกรรมในมหาวิทยาลัยและองค์กรภายนอก
ขอบคุณครับ
พี่ฮีโร่คะหลังจบงานเซ็นชั่วโมงทุนให้หน่อยได้ไหม
ครับ ได้ครับ
สนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่ให้ชั่วโมงทุนรวมถึงทุนกยศ.
เรียบร้อยขอบคุณครับ ไป
ข้อต่อไปล่ะคะ
หันไปดูนั่นสิ ผลักดันให้มีเทศกาลดนตรีเพื่อส่งความสุขให้กับนักศึกษา ไปข้อต่อไปกันดีกว่า คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม กลิ่นก็หอมและอร่อยคานิวะนี่เรามาดู กันว่าคานิวะมีอะไรกินบ้าง
น้องชอบกินแบบไหนคะ มีอาหารเปียกแล้วก็เป็นอาหารแพ็คแล้วก็มีอาหารซองแบบนี้ค่ะ
อ๋อปกติน้องชอบ แมวเลีย
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม กลิ่นก็หอมและอร่อย คานิวะคานิวะกินแล้วคนสวยเงางามต้องลองหน่อย ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
นี่แหละข้อ 6 ผลักดันให้มีตลาดนัดนักศึกษา เพื่อให้นักศึกษามีรายได้และประสบการณ์
เป็นไงบ้างนโยบายของพวกพี่
ดีมากเลยค่ะ แล้วอีกข้อล่ะคะ
ทุกคนคะได้เวลาแล้วค่ะ
โอเค ไปไป
พร้อมนะคะทุกคนจะเริ่มไลฟ์แล้วนะคะ
ทีม stage พร้อมนะครับ
นักแสดงพร้อมครับ
ทุกฝ่ายพร้อมนะครับ 5 4 3 2 คิว
ที่หนึ่งในใจของเธอเป็นฉันได้ไหมอยากอยู่ในใจของเธอแม้ยากแค่ไหน ขอโอกาสให้ฉันพิสูจน์ฉันจะทำให้ดีที่สุดเปิดหัวใจให้ฉันที Oh baby let me be your last one Ooh, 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 ooh. I'll be your last last one. Ooh, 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 ooh. I'll be your last last one.
สุดยอด สุดยอดสุดยอดเก่งมากเก่งมาก
ดีมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เก่งมาก
เยี่ยมดี
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เอาเป็นว่าปาเราไปพักกันก่อน เนาะ โอเค สุดยอด
ไปเจอกันเจอกัน
เก่งมากเก่งมาก
เยี่ยม ดีอะเยี่ยมดีเลย
ดีดีดี เฮ้ย perfect เลย
โชว์ดีมากเลยค่ะ แล้วนโยบายข้อสุดท้ายคืออะไรเหรอคะ
นี่แหละนโยบายข้อสุดท้ายของเราก็คือ พัฒนาโครงการเดิมสร้างเสริมโครงการใหม่
แล้วน้องเอมมี่กับเพื่อนๆอยากเห็นอะไรในกิจการที่พวกพี่จะทำบ้างครับ
หนูอยากเห็น กิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้คน หลับตาลงก็ยังเห็นความสวยงามของโลกอีกใบ ที่ไม่ใช่แค่ความมืดมิด
ฉันไม่มีฝันได้เห็นทุกอย่าง ดังที่ใจต้องการด้วยความรู้สึก สัมผัสด้วยใจ แม้หลับตาลงก็ตาม กลิ่นดอกไม้ ก็สะท้อนถึงความสวยงาม เพราะฉันได้ เลือกสิ่งที่เห็นในใจ แค่หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ ที่สวยงามและสดใส ลองมองด้วยใจไม่จำเป็นต้องใช้สายตาเพราะบางสิ่งที่เรามองเห็นตรงหน้า จะบังความล้ำค่าที่มีอยู่ข้างในการไม่เห็นก็เป็นสุขใจ ในบางครั้งที่ได้หลับตา
มันจะเป็นไปได้จริงๆหรอ
พี่ก็ลองหลับตาดูสิคะ ฉันได้ยินเสียงใจฉันบอกเมื่อสิ่งดีๆเข้ามาฉันรับรู้ได้ด้วยความรู้สึกสัมผัสลึกๆข้างใน และความรักถ้ามันมาถึงฉันเมื่อไร เสียงหัวใจ จะบอกฉันให้รับรู้เองแค่หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ ให้สวยงามและสดใส ลองมองด้วยใจไม่จำเป็นต้องใช้สายตาเพราะบางสิ่งที่เรามองเห็นตรงหน้า จะบังความล้ำค่า ที่มีอยู่ข้างในการไม่เห็นก็เป็นสุขใจ ในบางครั้งที่ได้หลับตา ในบางครั้งที่ได้หลับตา ฉันได้ยินเสียงใจ ฉันบอก ถึงแม้ จะต้อง หลับตา